สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับก็จะมีให้ชมวันละสี่คลิปนะครับสี่คลิปสี่รอบเลยนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเช้าก็ สิบโมงห้านาทีหุ้นไทยเที่ยงก็เที่ยงครึ่งหุ้นไทยบ่ายก็บ่ายสองโมงครึ่งหุ้นไทยเย็นก็สี่โมงสี่สิบนาทีนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้เฮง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 ครับทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนก็สุดยอดแล้วเนาะชีวิตคนเราเนาะ เจ้าขนาดไหนนะครับเอามาชมเลยนะครับสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับหุ้นไทยเช้านะครับเด่นสาม สี่ ห้านะครับ หกนะครับเด่นบนนะอันนี้เด่นบนนะส่วนเด่นบนล่างนี่สาม สี่ ห้าขอเลือกที่สามแล้วกันนะครับสาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สอง สอง สาม ห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สอง สอง ห้าส่วนชุดวินนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า สี่นะครับประมาณนี้นะครับ อืม <coughs> ประมาณนี้นะครับ สามเป็นหลักนะครับอืม สามเก้านะครับอืมสามหนึ่งนะ ห้าเก้า ห้าหนึ่งนะครับ ถ้าสี่มาก็ควรจะเป็นสี่เก้าสี่หนึ่งนี่แหละประมาณนี้นะครับสามแปด กับห้าศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด วินนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสายรูดสายรูดก็รูดที่สามเป็นหลักนะครับรองกับห้านะครับสี่ใครชอบพิจารณาดูก่อนนะครับประมาณนี้นะครับเน้นที่สามนะครับเน้นที่สามนะ อ่า สาธุสาธุอ่าครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเช้านี้นะเท่าไหร่ก็ดีหมดนะครับขอให้เป็นการประเดิมสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราของวันใหม่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ มีความสุขตลอดทั้งวันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ